นะ ในรุ่นฉบับสยามรัฐเนี่ยฉบับแรกคือ ฉบับจปรสอนสยามรศ112แล้วก็ถัดมาปี2468ก็ปรับมาเป็นฉบับสยามรัฐซึ่งปัจจุบันใช้ฉบับสยามรัฐเป็นฐานข้อมูล แล้วเอามาแปลเป็นภาษาไทย นะก๊อปปี้กันมาทั้งหมดตัวฉบับสยามรัฐใช้จากฉบับใบลานอักษรขอม ซึ่งรัชกาลที่1เป็นผู้ดำริธรรม ดังนั้นสรุปว่าฐานข้อมูลในปัจจุบันทั้งหมดใช้จากสมัยรัชกาลที่1นั่นเอง สมัยรัชกาลที่1ทำเป็นอักษรขอม โดยภิกขุประเทศไทยเนี่ยแหละ นิมนต์มาทั่วประเทศไทย200กว่ารูป ประชุมกันที่วัดพระศรีสรรเพชญ์คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบัน ใช้เวลา5เดือน นั่งลอกพระไตรปิฎกใหม่หมดโดยรัชกาลที่1ยืมจากประเทศลาวกับรามันมา พอลอกเสร็จปุ๊บก็ เก็บเอาไว้นะ แจกจ่ายแล้วก็ หลักฐานตัวนี้ตกมาถึงรัชกาลที่5รัชกาลที่5นิมนต์ภิกขุ100กว่ารูปทั่วประเทศ ประชุมกันที่วัดพระแก้ว แล้วขอให้ช่วยเปลี่ยนเป็นอักษรสยามใช้เวลา5ปี ตั้งแต่ปี2431ถึง2436สมัยรัชกาลที่1ทำเมื่อปี2331พอปี2431ถึง2436ก็มาทำเป็น อักษรสยาม แต่ยังเป็นภาษาที่เรายังอ่านไม่ออกก็คือเป็นบาลี นะ และรัชกาลที่5แจกตรงนี้ไป500กว่าอารามทั่วประเทศ และแจกไป260กว่าแห่งทั่วโลก นะ และหลักฐานตรงนี้นำมาแปลเป็นภาษาไทย ในยุคประมาณรัชกาลที่ 7-8 เสร็จเมื่อปีพ.ศ. 2500 นะ ดังนั้นเรามีคำพระศาสดาที่อ่านเป็นภาษาไทย รู้เรื่องเนี่ย เมื่อ60กว่าปีที่ผ่านมานี่เอง นะ นี่คือที่มาที่ไปเราจะได้ทราบนะว่า หลักฐานข้อมูลณวันนี้ที่ วันนี้เราก็จะแจกให้กับ ผู้บริหารทุกๆคน นะ หลักฐานตรงนี้ใช้จากข้อมูลเดิม ทั้งสิ้น แล้วก็จะบอก เล่มหน้าข้อของพระสูตรเต็มไว้ให้ นะ เพื่อเราทราบข้อมูลที่แท้จริงที่ถูกต้องว่าที่แท้จริงเป็นอย่างไร นะ